สวัสดีครับปู่
เออ
สวัสดีครับ
เอาสวัส
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ดี
ับ สวัสดีครับ
ะ
โอ้
สวัสดีลูกสวัสดี
คุณแม่ปูได้เป็นคุณพ่อแล้วทีนี้
เออ เอฟซี สิจำเราได้บ่นี่
คุณพ่อ
แต่ก็
บ่จำไม่ดอก
เจตังก็เอิ้นแต่ปู่เหมือนคือเก่านี่แหล้ว
เออ
พ่อเหมือนเนาะ
เออ
เอาที่วะหรือว่าปูเหมือน
เอาปู่เหมือนคือเก่าเรานั่นล่ะ
เอาปู่คือเอาล่ะ
เอาปูเหมือนเนาะ
เฒ่าแล้วปานนี้เขาเอิ้นปู่นั่นล่ะ
ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อือ
งวดเพิ่งหันไปนะครับ ปูถือฮอดสามตัวสองตัวแล้วเตี๋ย
งวดเบิ่งหันนั่น งวดเบิ่งหันน่ะแม่นพี่สาวใหญ่มาบอกศูนย์ห้า
อืม
พี่สาวใหญ่จังไดปู่
พี่สาวบ่ทันตายเดะ
เอ้าเพิ่นมาบอก
เพิ่นฝันฝันฝัน
โอ้ฝันเห็นเพิ่น
ฝันมาอันมาบอกก็เลยว่าอันเอื้อยสิไปว่าซั่นเดี๋ยวสิลงเรือไปที่ที่ลงน้ำเพิ่นว่า
อืม
เอาไปใจหันบ่ทันตายเจ้าสิไปหยังว่าซั่นไปรวดประจำดวงข้อยนะเพิ่นว่า
พี่สาวว่า
แต่ว่าบ่ทันตายเรื่อยนั่นงวดนั้นงวดก่อนเนาะ
ค่ะ
หมดก่อน
บ่งวดศูนย์ห้า
อืมห้า
ค่ะ
เออเออห้าศูนย์ศูนย์ห้าน่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้า
งวดที่ผ่านมาก็คือให้เจตังเนาะ
จังหวัดที่ผ่านมาให้เก้ตังเก้ตังไปมีผู้ถือบ่จะมาถามเก้ตัง
เอฟ ซี ผู้ใดเขามาเบิ่งคอมเมนต์มาในเด้อ
เป็นจั่งใดน้อผู้บุญอยู่บางกอกผู้บอกอยู่กาฬสินธุ์
เนาะมันช่องเนาะน้อยน้อยช่องแม่ปู
งวด งวดนี้เด้อบาดนี้ให้ไปแล้วเด้ล่ะให้เก้ตังไปแล้วตัวเก่าน่ะเขาเอา
อืม
ฝันได้เลยครับคุณปู
ปากมาให้คือ
เราความฝันก่อน
ให้ให้ไปแล้ว
เราความฝันเด้
เอา เอฟ ซี ผู้มาใหม่
ฝันเอา เอาปลามาให้คือเก่า
ค่ะ
อืมปลามาให้คือเก่าเอามาให้แปดตัว
ความฝัน
อืม
ปลออา
เป็นพ่อ
ปลา
ปลา
ใหญ่ฝัน
ปลาเป็ด
ฮะ
อืมเป็นพ่อใหญ่ฝันพ่อใหญ่ฝันนั่นตายแล้ว
อืมอันนี้เป็นพ่อ
อืม
พ่อใหญ่ฝันนั่นเป็นผู้มาผู้เพิ่นเขียนก่อนแต่งก่อนเทศน์ก่อนลำให้ปู่
ใหญ่
อืมเป็นครูบาอาจารย์
อืมครับ
เออเป็นครูบาอาจารย์
ค่ะ
เออสิมาฟังเทศน์จำได้บ่ว่าซั่น
อืม
อันอันข้อยเขียนให้เพิ่นว่าเขียนจำได้เบิดว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
ก่อนศีลห้าเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ก่อนศีลห้าพอกันเล่าให้ฟังโลด
ครับ
ความรู้หลายแต่ว่าทำดีหน่อยแต่วังเด้อบาปสิได้บาปตัวได้คักแล้วความศีลห้าบ่อยู่นำ
อืม
ค่ะ
มีแต่เว้าให้ฝูงคนชอกช้ำศีลบ่อยู่นำพ่อโตมีแต่ความโมโหโกธามาอยู่นำจนเบิดเกลี้ยง
ครับ
บ่มีเหลืองบ่มีสิ่วศีลธรรมมันล้ำค่าเพราะปันปลาขาดน้ำข้าวน้อยหากสิตาย
ครับ
พ่อใหญ่เหมือนสิขอเตือนน้องและอ้ายให้พากันสร้างก่อแต่ความดีให้หลีกหนีความเลวๆอย่าสิเอามาใช้ให้สดใสบ่มีเศร้าคันเอาธรรมมาเป็นหมู่ความอดสูก็สิพ้นคันศีลห้าได้อยู่นำ
ค่ะ
พระพุทธองค์เพิ่นยังกล่าวไว้เฮาย่างตามทางให้เฮาวางขายกไปสู่ทางสวรรค์ผ้าท่านพระหะคือกันให้ในจิตใจของเฮาบ่เปื้อนฝุ่นศีลพระหะนี่ก็สิบุญให้เฮาได้ขี่ไป ภาวนาบอกไว้พระหาใหญ่คือเฮือกลบุญกุศลทั้งสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ล่ะสิส่งเฮาไปถึงที่เฮ็ดเอาที่จะถึงห้องสวรรค์ท่องไปได้ง่ายเชิญพ่อตาแม่ยายทั้งญาติพี่น้องพากันทำสร้างก่อบุญเด้อว่าซั่นพ่อว่าโอ้เจ้าคือจื้อได้คักแท้อันอันพ่อใหญ่เหมือนว่าซั่นนะว่า
ค่ะ
ครับ
ผู้เราแต่งก่อนให้นั่น
มันเสียชีวิตแต่บ่ครับปู่
อืม
เราตายแล้วแล้ว
โอ้
เออมันเราบ่ตายแล้วก็เก้าสิบแล้วล่ะป่านนี้เก้าสิบปีนี่ล่ะ
ครับ
บาดที่นี่ก่อนสิอั่นฟังเทศน์เอาเงินให้สักก่อนดิ
เอาเงินให้ปู่บ่
ให้ยี่สิบบาท
เศร้าบาทยี่สิบบาท
เอาให้ยี่สิบบาทเขาสิฟังเทศน์เด้อนี่เขาจ้างฟังเทศน์ว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ
มันเล่านี้น่ะพอเป็นสี่สิบบาท
เอา
อืม
เอาให้เศร้าเป็นสี่สิบ
ในความฝัน
เออในความฝันนั่น
ซั่นบ่
ก็ออกดอกไว้เถอะละ
จัก
ออกดอกเข้าตัวด้วย
บัดเราออกเราออกนี้วิทย์ไปเราพอเป็นสี่สิบบาทมันสิเป็นศูนย์สองสี่ศูนย์บ่
แต่ว่าจั่งใดน้อบาด
จังว่าพ่อว่า
ศูนย์สองสี่ศูนย์แบบตรง
แปลจังไดให้ปู่แปลว่าจังไดครับ
พ่อก็ว่าสิซื้อใส่สี่ศูนย์สองศูนย์นี่แหล้ว
โอ้มาถึงทางแล้วสองศูนย์เฮา
สองศูนย์สี่ศูนย์
อื้อหือ
มักสองศูนย์
มีเลข
นั่นแหล้ว
มีคนมักนำอยู่เด้อ
เอามาให้ที่แรกเนี่ยเป็นสามบาทยี่สิบบาทบัดเราไปนี้แล้วมันโอ้ยบัดคือมีสี่สิบเนาะพ่อยังฝันเอามาให้ว่าซั่นว่าเราก็ผู้เฒ่าคักเอาได้ล่ะว่าเราก็อายุเราก็แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบไปแล้วเดี๋ยวเราก็ก่อนพอสามสี่ปีพุ่นเด้
ค่ะ จากสองศูนย์เป็นสี่ศูนย์บัดนี้เราเขียนเลขเอาตัวใดปู่สองศูนย์สี่ศูนย์บ่
อืม อืม มีเท่านี้ตัว
ๆเนี่ยครับฝันว่าเอาปลามาให้ได้
อืม แล้ว
เออ
ครับปู
บัดนี้ความฝันแหมค่ะปู่
อันปลานั่นปลากันมันก็เข้าทำนองเก่าอันออกอันไปเที่ยก่อนน่ะมันก็อันปลาแปดตัว
ทำนองเก่าอัน
ปลาแปดตัว
เอออันเก่าอันพ่อออกไปอันอันเจ๊ตังออกไปแล้วล่ะ
เอาเอฟ
อ๋อ
ซี มาใหม่เพิ่นก็อยากถามว่าไอ้ที่ปู่ให้ไปนั่น
เออนั่นล่ะอันอันเก่านั่นให้นั่นให้ไปนั่นแปดเจ็ดแปดแปด
แปดเจ็ดกับแปดแปด
ฝัน
เออปลาแปดตัวเดี๋ยวให้ไหมนี่แต่มันก็ออกทำนองนั้นแล้วบัดที่นี่เลขหาสามหาอันสามตัวน่ะมันแปดศูนย์แปด
ค่ะ
อืม
แปด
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 ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
เจ็ด แปด
แปดศูนย์แปดกับแปดเจ็ดแปด
อ่ามีสามมีสามคู่เรียกเลข
เอา ครับ
สองแปดเจ็ด
อืม
อ่ะเขียนให้
ตอนนี้
สองแปดเจ็ดอีกชุดหนึ่งตัวยังกับปู
แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปด
ชุดหนึ่งนั่นนี่นะมีสองศูนย์กับสี่ศูนย์นี่ล่ะ
ครับ
เขียน
สองแปดเจ็ด
สามตัวไหมปู่
อ่า
สองแปดเนี่ยก็สอง
เออสามสามตัวนี่มีตอนพอปูวานล่ะ
แปดแปดเจ็ดแปดพร้อม
แปดเจ็ด
สองแปด
แปดเจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวปูทวนสามตัวแปดศูนย์แปดแล้วก็แปดเจ็ดแปดแล้วก็สองแปดเจ็ดบ่
อ่า อ่าแปดศูนย์แปดแปดเจ็ดแปดอยู่ในป่านั่น
แล้วก็สองแปดเจ็ด
เออสองแปดเจ็ด
อ่ะเป็นสามหาง
ถือก็ค่ะ
เออ
โอเค
แปดแปดเท่านั้น
เอาแปดแปด
อ๋อสองตัวนี้
สองตัวมีแปดแปดอีก
ผู้เน้นไป
มีแปดแปดกับแปดเจ็ด
สองตัวแปด
อ๋อ
ต้องแต่
แปดกับแปด
บ่
อยู่ใน
เจ็ด
บ่ต้องดอกให้เพิ่นตัดเอาในหันมัน
อยู่ในสามตัว
บ่
มีมันมีอยู่ในสามตัว
ฮะ
บ่เน้นตัวใดมันบอกจังซี่โลด
ครับ
บอกจังซี่โลดบ่
อ๋อ
เออ
เน้นตัวใด
บอกซำนี้โลด
อ๋อครับ
มันก็ว่าตัวนั้นเด้อเน้นตัวเด้อเราก็บ่ว่า
ครับ
หมายความว่าให้เอฟ
อ่า
ซี ฟังแล้วก็ให้จดเอา
อ่า อ่าจดเอาโลดมีเท่านี้ล่ะ
แต่ว่ามันอยู่ในสามตัวนี้
ในสามตัว
บ่ไปใช้บ่ปู
คัน คันผีบ่ตัว
อ๋อ
ผีมาบอกบ่ปูนี่
ผีพ่อใหญ่ฟันนั่นล่ะ
ครับ
พี่พ่อใหญ่ฝันมาบอก
ผู้อาจารย์หมอลำจะจับหมออาจารย์เทศน์นั่นล่ะกันจนได้เทศน์ให้กันฟัง
เอาจากก่อนนะครับก่อนที่ปิดคลิปนะครับพ่อ
ฮะ
เอาจากก่อนนะครับ
เอาเป็นก่อน
ก่อนอวยพร
ครับ
ครับขอด้วยพ่อให้พี่น้องได้
ปนุพรบ่
อวยพรครับให้พี่น้อง
ถือเลขถือเบอร์นะครับ
โอ้ให้มีโชคมีชัย
เอฟซีครับผม
ครับ
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขความเจริญขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลห้อมให้หลังมาเป็นก้อนขอเอาพรย่อมม่วนเป็นของขวัญปีใหม่ขออุบาทให้หนีไก่แนวจังไรให้หลีกเว้นเว้นหายภายนี้ให้สุขีเด้อสุขลำคือของธรรมพระเจ้ากล่าวให้อายุยืนยาวคือพ่อใช้ใหญ่กว้างความกังหุ่มเงาพ่อให้ฝูงลูกเต้าได้สนเพิงความสุขหายจากโรคาถูกยาได้มีมาตองให้เงินทองไหลล้นเกินคนทั้งโลกความทุกโศกกายเว้นเว้นหายภายหนีบุญกุศลที่หมู่เจ้ามาหาหลวงตาเหมือนมือนี้สาธุเด้อขอให้เป็นชัดแก้วว่อท้องรองนังให้สำเร็จความหวังในมโนนึกไว้ในหมู่ใจหมู่เจ้าคู่สุอันขั้นหมู่เจ้าปรารถนาสิ่งใดให้หมู่เจ้าได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าได้จนเงินใจให้มันคือพรขาโฆษณาเอิญสั่งมโนในใจหวังอยากได้หยังให้หลังหล่นอย่าจนให้โคสุแนวขั้นหมู่เจ้าอยากได้แก้วมัดจีผลนิพพานมีเงินซ่านหลังสูงให้อยู่เย็นสาเด้อเจ้าคิดอยากเอาดวงแก้วแนวใดได้ง่ายสาธุเด้อโอ้ยให้หมู่เจ้านี่มีตั้งแต่ความสุขสบายอย่าให้ทุกข์ยากให้เงินใช้ยาขาดเป๋าอย่าอุกใจครับเศร้าเอาอังอุกปัญญามีโรคาในไก่สวงหายสบายเนื้อสาธุเด้อให้บุญนำมาเฟื่อให้บุญนำมาเฝ้าอย่ามีเหงาเท่าสัวให้ได้เป็นเจ้าสัวมีเงินทองมากล้นให้คนยองนับถือเฮาเพิ่นจังว่าฮักกันไว้เถิดพี่น้องอย่าให้แตกสามัคคีตัวอย่างมีเมืองเขมรเขาแตกกันไปแล้วต่างก็พากันแย่งปิ่นเจียวชิงอำนาจสร้างให้เกิดเข่นขาหมาหน่อยผู้รับกรรมคนไทยเฮาหกสิบเจ็ดสิบกว่าล้านนี่ละยายมันแตกแล้วเจ้าเขาแน่อย่าแว่หนีสามัคคีร่วมกันอย่าหวั่นไหวให้เพ่มางซอยกันทำน้ำกันสร้างผู้ที่เป็นนายพ้นกันมั่วอ้างว่าตัวใหญ่บำรุงสุขพวกภัยพัฒนาประเทศบ้านอย่ามัวแย่งแข่งเตะกันเด้อน้อมเด้อเด้อเอ่ยโอ้ยเด้อเด้อ
สาธุสาธุสาธ
สาธุเจริญเจริญเด้อเอฟ ซี เดุ้อสุผู้สุคนเด้อ
สาธุ สาธุสาธ
ให้มีโชคมีชัยนำ
ุ
ปู่เหมือนเด้อปู่เหมือนฝันแม่นเด้อ วันนี้ก็ฝันได้จังซี่ล่ะเดี๋ยวนี้ ไอ้เนี่ยก็มา
ครับผมอ่ะขอบคุณ
ปู
เอาล่ะ
มาก ๆ ครับ
ครับ ครับผม
พูดสักหน่อยปู
อ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น